เฮ้ย
จ้ะ
เฮ้ย
อัมตัว
เฮ้ย
อัมตัวอัมตัว
เฮ้ย
ตัวอัมตัวอัมตัว
เฮ้ย
ไปแม่จะพาไปไลฟ์สดอ่ะเดินมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินเก่งแล้ว เฮ้ย
สวัสดี
ชุดเซ็กซี่มากเลย สวัสดีค่ะ
ทุจ้า
อุ้ย อารมณ์ดีมาก อารมณ์ดีมาก
สวยสวยมากคนดูเยอะอยู่
ก็จ๋วยแต่วันนี้
คนชอบเลย
นี่เดี๋ยวครูเต้นนี่แล้วนี่ ไปเต้นปะ
อ่ะเดินเดิน
ปะไปเต้นปะ
เต้นเต้น
หนูนาริตาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนู อุ้ยอุ้ย อ่ะเดินมาเดินมา เดินมา เดินมาแล้วหนึ่งสองสามโอ้ย เดินเก่งมาก เดินมาเดินมา หนึ่งสองสามสี่ โอเค มันจะมาเอากระเป๋าได้เลย
น้องดาวไปล่างาน
แมนค่ะเป็นวาอยู่
ออกมาล่าเขาออก
อ๋อ
ยังค่ะ ยังยัง สวยแล้วค่ะลูก โอเคค่ะ
ไหว
ค่ะ
แม่ก็มานั่ง
มาอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าลงค่ะ สวยไหมลูก
สีงานสีทุกสีสุขปันลัน
ฮะ หนูไปรับป้าหน้าประตูเลยเหรอลูกเมื่อกี้ เอา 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 นี่ หนักไหมนั่นหนาโอ้โห แข็งแรงมาก แข็งแรงมาก
ดู
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
<laughs>
ไม่เอาแล้ว เดินเดินเดิน หนูนาลีเดินแล้วลูก เดิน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  เดินเดินเดิน
ไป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 ข้างคุณไม่ได้ถูก
เดินเลยเดินเลย เดินเดินเดิน
ที่ห้องแบบว่าไป
เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน ไปไหนคะ หนูสิไปใส่คะลูก สิไปใส่คะ ไปใส่ โบ๊ทโบ๊ทสาดไว้แล้วเพื่อน ชุดเซ็กซี่มากเลยวันนี้ค่ะ มานี่มานี่ เอาไปไหนลูก ไปไหนคะ มานี่เร็ว มานี่เร็ว นี่เร็ว
ตุ๊ตะตุ๊ตะ
เร็วจ้ะ มาค่ะ เดินมาสิลูก <laughs> เร็วมาก เร็วมากเออ อะไรคะ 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 ขอ เอาขอ ขอ
เฮียนบอก
ขอ ขอ
ไป
ขอ ขอ คะ แมนค่ะ ขอ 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 ขอ
ขอขอเพิ่นบอก
เพิ่นเพิ่น
เก่งก็ให้หาแต่เสียหาเก่ง ฉันหาเคยเฮ็ดแต่เฮ็ดอยู่เนาะ
จะไปไหนคะ จะไปหาคุณแม่เนี่ยเอาหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน ไปว่าถึก หมุนหมุน เอา แลมโบกินี่ บี เอ็ม และเบนซ์หนูจะเอาคันไหนลูก
ไก่เอาไก่ไม่
ขึ้นเลย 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 ว่าไป
อ๋อเขาจะแต่งหน้าทำอะไรกันเนี่ย
เป็ด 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 สีเดียวกันเลยลูก
แต่งงานเขาดูเทปแล้วว่า
เทพี Ying เคยเป็นนะ
เป็ด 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 นี่ตัวน้อง ยืนแล้ว ยืนแล้ว เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เดี๋ยวขาต่างกล่องมา
เออแต่อาหารรักก็ละ
เดินเดินเดิน
เออใส่กล่องดิ
เดินเดินเดิน
เห็น คือทอดทอดทอดอะไรเอาลงไปข้างล่างไงแล้วไปอื่นก่อนเอาลงไปข้างล่าง
โอ้ย ยางเก่งสีเอาอยู่วะนี่
ห
หนูจะแต่งหน้าเหรอคะ หนูจะแต่งหน้าแล้วเหรอคะหนูสวยเหรอได้ล่ะ
มีไฟอยู่นะ
หนูสวยแล้วนะ หนูไม่ต้องแต่งหรอกลูก วาย วาย ขับเลย ขับเลยบึ้นบึ้น บึ้นบึ้นเลย บึ้นบึ้นเลย
อะไรดี
ขับเลย ขับเลย
มาหาเออ
ขับเลย
ไปส่งอย่างส่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ
วิ่งว่านนอนเข้าปากนอน
ฮะ
ไม่ได้กินดอกแม่
โอ้ยใจแม่นยางเก่ง
โอ้สั่งแล้วเหรอ
สั่งแล้ว
เอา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 จะไปไหนลูก
แม่สิไลฟ์สดได้ไหมแม่สิไลฟ์สดขายตั๋วได้ไหม โอเคเตรียมตัวแล้วลูกไป
จะไปไหนจะไปไหน คุณแม่เดิน
ไป
ไล่เชือกเล็บ
มาแต่ปังก่อน
โอ้ยยางเก่งคัก
จ้าเอ๋
ตามคุณแม่ไปแล้ว
นี่แล้ว มาดูมา
ฝนฝน
เอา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 ไปใส่มานี่ ตาตอด
ไปใส่คะ เอานี่แล้ว เอานี่แล้ว
เคสอยู่ไหนเคสอยู่ไหน ไหนเคสอยู่ไหน เคสเดี๋ยวลูก
โอ้ย
เคสเดี๋ยวลูก
โอ้ย
ไปเรียกเคสเลยเคสมาลองเพลงเคสเดี๋ยวลูก
อุ้ย
พี่เคสมาลองเพลงพี่เคส เคส เอาเร็ว
มันสิบอกก่อนย่างก่อน เฮ้ย
จ้ะ
เฮ้ย
อำตัว
เฮ้ย
อำตัวอำตัว
เฮ้ย
ตัวอำตัวอำตัว
เฮ้ย
มีคิดไหมล่ะ
ไปแม่จะพาไปไลฟ์สดเอาเดินมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินเก่งแล้ว เฮ้ย
สวัสดี
จุดเซ็กซี่มากเลย สวัสดีค่ะ
จ้า
อุ้ย อารมณ์ดีมาก อารมณ์ดีมาก
สวยสวยมากคนดูเยอะอยู่
ก็จ๋วยแถวนี้
คนชอบเลย
นี่เด้อครูเต้นนี่แล้วนี่ ไปเต้นไป
อ่ะเดินเดิน
ไปไปเต้นไป
ก็
เต้นมาด้านเขา
มาอยู่กับป้าหญิงนะคะแม่จะตั้งกล้อง
มานี่เลยมานี่เลย อีกสามสิบวิ สีเหลืองทั้งคนทั้งรถเอา ฮะ สีบอกก่อนยางได้นู่นนี่ นี่มือนี่มือ
ใครจะไลฟ์สดกับแม่คะ
อ่า
ใครจะไลฟ์สดกับแม่คะ
อุ้ยอะไรอะอะไรลูก
พ่อแม่ยืม iPad นะ
อะไรลูก
iPad ด้วยสาย
แม่ไม่ได้คุยกับหนูซะหน่อย ผมหนามาเธอก็สวยแท้ค่ะ เอา นี่
เราก็พูดให้เขาพูดให้เขาว่าเรามาแค่นี้ ถ้าเราใช้เวลาจริงมัน
เอาเจอพี่เคสเจอพี่เคส เจอพี่เคส
โอ้จอลอ
จ้า เมื่อคิดว่าแบบนั้นล่ะค่ะ ว่าจีแบบว่าขออูขออูมาเต้นจะข้าวก่อนแล้วก็จัง <laughs> เจ้าคนก็ว่า อันติดหนูแอมกับหนูอังว่าให้เต้นมาสั่นมันว่า <laughs> ลูกบ่ยอม วันนี้สิตามไม่ฮอดบ้านนะคะ <laughs> แต่ว่าคนว่าเพิ่นไปกินเขาวกับอันโมก่อน นะคะพี่น้องคะบุ๊กฮอดบ้านนะคะป่าอุนะคะ เลี้ยวเข้าไปเลยจ้าหรือว่าจอดหน้าร้าน นะคะ บุกฮอดบ้านค่ะพี่น้องจ้า อยู่ไหมเนาะ